ข้ามกาลบทที่เจ็ดสิบสาม เคราะห์หามยามรัก ส่วนที่สอง พระจันทร์ทราบข่าวเรื่องท่านชายเสด็จไปเชียงใหม่ หลังจากสอบปลายภาคเสร็จไม่กี่วัน ท่านไปได้เกือบสัปดาห์แล้ว แต่ไม่มีใครบอกเธอเลย ถ้าไม่ไปนอนค้างกับพี่สาวที่วังชื่นชีวี ก็คงจะไม่รู้ข่าว นอกจากท่านชายธินกฤษแล้ว ท่านหญิงแสงแขกับข้าหลวงในวังนี้ ก็เดินทางไปด้วยหลายคน แววว่าท่านหญิงอยากจะไปเที่ยวเปลี่ยนอากาศสักระยะหนึ่ง ทรงเห็นว่าพี่น้องไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันนานแล้ว จึงมีรับสั่งให้อนุชาไปด้วย ท่านหญิงท่านชายจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่คะพี่ผู้จีบ หลังปีใหม่จ้ะ สามเดือนเชียวหรือคะ หญิงสาวรู้สึกใจหาย นับเวลาตั้งแต่ได้เจอกันครั้งสุดท้ายตอนงานเต้นรำ บวกกับอีกสามเดือนข้างหน้า รวมกันแล้วก็ห้าเดือนพอดี ถ้ารู้ล่วงหน้าว่าต้องห่างกันนานอย่างนี้ เธอคงไปเฝ้าท่านเสียแต่เนิ่นๆ จะว่านานก็นาน จะว่าเร็วก็เร็วนะ กว่าท่านจะกลับมา พี่คงใกล้คลอดแล้ว ผู้จีบเอามือลูบท้อง ท่านหญิงไม่อยู่ คุณชายภาสกรก็งานยุ่ง ไหนจะต้องดูแลเด็กๆอีก พี่ผู้จีบต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ เอาอย่างนี้ไหม ให้พระจันทร์มาอยู่ที่นี่เป็นเพื่อน ท้องนี้ผู้จีบแพ้ท้องหนัก สุขภาพทรุดโทรมจนน่าเป็นห่วง หญิงสาวไม่สบายบ่อยเสียจนสามีโทษตัวเอง ว่าไม่น่าเห็นแก่ตัว ปล่อยให้มีลูกติดๆกันอย่างนี้เลย พี่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนูจัน พี่ดูแลตัวเองกับลูกๆได้ หนูจันไม่ต้องห่วงนะ สนใจเฉพาะเรื่องเรียนก็พอแล้ว รอยยิ้มของพี่สาวทำให้พระจันทร์คลายห่วงไปได้มาก ตั้งแต่มีครอบครัว ผู้จีบก็เข้มแข็งขึ้น จากผู้หญิงอ่อนแอหัวอ่อน สู้รบปรบมือกับใครไม่เป็น กลายเป็นภรรยาที่พร้อมจะสนับสนุนสามี และยืนหยัดเพื่อลูกๆ หนูจัน พี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม อะไรคะ หนูจันยังติดต่อกับคุณตะวันอยู่ไหม ทำไมหรือคะ เธอไม่ได้ยินชื่อนี้จากปากพี่สาวมานานหลายปีแล้ว นึกอย่างไรหนอจึงเอ่ยถึง คือ พี่ได้ยินว่าคุณตะวันจะแต่งงานกับแหม่ม พี่ก็เลยอยากถามให้แน่ใจน่ะ เผื่อพระจันทร์จะรู้ พระจันทร์ยิ้มให้พี่สาว พอเริ่มเดาเจตนาออก พุจีบไม่ใช่คนอยากรู้อยากเห็น ที่ถามคงเป็นเพราะเข้าใจว่าเธอรักกับเขามาหลายปี ถ้าพี่ตะวันที่พระจันทร์ติดต่อมาตลอดจะแต่งงาน เธอคงช็อกน่าดู แต่ผู้ชายที่พี่สาวเอ่ยถึง เป็นคนละคนกัน หญิงสาวจึงไม่รู้สึกอะไร พระจันทร์ไม่ทราบจริงๆค่ะ ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว แต่ถ้าจะแต่งจริงก็ดีนะคะ อายุคุณตะวันก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะสร้างครอบครัวได้แล้ว แววตาของพระจันทร์สอบไปในทางยินดีด้วย คนเป็นพี่เลยคลายใจ โดยหารู้ไม่ว่า เรื่องที่ต้องห่วงนั้นไม่ใช่คนไกล แต่เป็นคนใกล้อย่างบรรดาดวงตะวันทั้งหลาย ที่รายล้อมอยู่รอบตัวน้องสาวในตอนนี้ต่างหาก พระจันทร์เป็นกังวลเรื่องพี่ชายหายเงียบไปพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้วิตกมากที่สุด คือเรื่องการเรียน ถึงจะมั่นใจว่าทำข้อสอบได้ คะแนนก็อาจจะไม่ดีพอขนาดได้รับทุนต่อ หญิงสาวเครียดจนดูซึมไปมาก ถ้าไม่ได้กลับบ้านมาช่วยพี่สาวเลี้ยงหลาน ก็คงเอาแต่นั่งคิดมาก หลานสาวทั้งสามคนอยู่ในวัยกำลังซน หนูดีกำลังอยู่ในช่วงวัยช่างซักชอบเรียนรู้ หนูดาวยังสุขภาพไม่แข็งแรง ป่วยบ่อยเหมือนที่เป็นมา ส่วนหนูเดือน สอเขาว่าจะแก่นทโมนเหมือนเด็กผู้ชาย พระจันทร์มัวแต่วุ่นวายกับพวกเด็กๆ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เพ้ออึดใจเดียว เวลาแห่งการรอคอยก็สิ้นสุด ผลสอบวิชาต่างๆ ค่อยๆทยอยออกทีละตัว เนื่องจากพระจันทร์มาอยู่กับพี่สาว มัทนาเลยเป็นคนไปดูคะแนนที่ติดประกาศให้ แล้วโทรศัพท์มารายงาน พระจันทร์ได้คะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่งเกือบทุกวิชา จะเหลือก็สองวิชาที่สอบหลังสุด ซึ่งไม่มีการบอกผลล่วงหน้า แต่แจ้งให้รู้ตอนไปรับใบเกรดกับอาจารย์ทีเดียวเลย พระจันทร์ถึงกับมือเย็น ตอนอาจารย์ที่ปรึกษาสั่งให้ไปพบหลังรับใบเกรด หญิงสาวไม่กล้าดูคะแนนตัวเองเลย ถ้าอาจารย์ไม่พูดออกมาให้ได้ยิน สองวิชาที่เหลือ คะแนนออกมาดีกว่าที่คาดไว้มาก พระจันทร์เลยถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เธอตั้งใจจะบอกเรื่องนี้ให้ระพีภักดิ์รู้เป็นคนแรก เพราะเขาเป็นคนที่ช่วยสอนหนังสือให้ แต่คนที่ได้รู้ข่าวไวกว่าใคร กลับเป็นคุณชายอังสุธร ชายหนุ่มมานั่งรวมกลุ่มอยู่กับสุดาและมัทนาใต้ตึกคณะ ช่วยกันคิดคะแนนให้เธอตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ อาจารย์ที่ปรึกษาว่าอย่างไรบ้าง คุณชายถามก่อนใคร พระจันทร์ยังได้ทุนอยู่ค่ะ ที่จริงหวุดหวิดจะไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่พวกอาจารย์ประชุมกันแล้ว เห็นว่าคะแนนปลายภาคดีขึ้นมาก ก็เลยให้โอกาสอีกครั้ง เก่งมากยีตัวเล็ก คุณชายอังสุธรดีใจไม่แพ้พระจันทร์เลย ในที่สุดเธอก็กลับมายิ้มได้แบบเต็มสีหน้าเสียที นอกจากพระจันทร์แล้ว มัทนากับสุดาก็สอบได้คะแนนดีเป็นที่น่าพอใจด้วย คุณชายเลยถือโอกาสชวนไปเลี้ยงฉลอง เรื่องกินพระจันทร์ไม่เกี่ยงหรอกค่ะ แต่ให้คุณชายเลี้ยงทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรด้วย มันแปลกๆนะคะ กล้าพูดมาได้นะว่าไม่เกี่ยว คนตัวโตใจน้อยทำหน้าตึง ไม่ใช่ว่าเพราะเธอหรอกหรือที่ทำตัวให้เป็นห่วง จนเขาพลอยเครียดไปด้วยอยู่เป็นแรมเดือน ก็มัน ไม่เป็นไรหรอกนะพระจันทร์ คุณชายบอกจะเลี้ยงก็รับเลี้ยงไปเถอะ มัทนาตัดบท ถ้าปล่อยไว้คงได้เถียงกันยาว แล้วพานจะผิดแผนไปหมด สุดากับมัทนาผนึกกำลังกัน จนพระจันทร์ไปนั่งอยู่บนรถคุณชายอังสุธรจนได้ พอไปถึงร้าน สองสาวแม่สื่อก็ทำทีว่าติดธุระ แล้วปล่อยให้สองหนุ่มสาวได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง หนนี้ไม่มีอะไรมาขัด พระจันทร์เลยได้อยู่กับคุณชายอังสุธรจนกระทั่งเย็น วันนี้คุณชายทำตัวแปลกพิลึก เรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษ แล้วน่ารักกว่าที่เคยมาก ต้องแกล้งต้องแย่อยู่ตั้งนาน กว่าจะกลับมาเป็นจอมโวยวายคนเดิม ชอบให้ฉันทะเลาะด้วยมากนักหรือไง คุณชายเอ็ดทันทีที่กลับขึ้นมาบนรถ ก็ไม่ชอบนักหรอกค่ะ แต่อยู่ๆคุณชายมาดีด้วยแบบปุบปับอย่างนี้ พระจันทร์ปรับตัวไม่ทันค่ะ พอไม่ชินก็เลยทำตัวไม่ถูก เรื่องมากจริง เจ้าอย่างไรกันแน่ฮึ ชายหนุ่มกอดอกทำหน้าตึงใส่ พูดอย่างนี้แสดงว่าถ้าพระจันทร์บอกให้คุณชายทำตัวแบบไหน คุณชายก็จะทำตามหรือคะ หญิงสาวถามด้วยดวงตาเป็นประกายทีเดียว ท่าทางเหมือนมีความคิดอะไรแผลงๆอยู่ อีกฝ่ายจึงตอบปฏิเสธด้วยเสียงดังฟังชัด ไม่มีทาง ฝันไปเถอะ คุณชายนี่ร้ายกับพระจันทร์ได้เสมอต้นเสมอปลายจริง พระจันทร์แสร้งทำเป็นถอนหายใจเฮือกใหญ่ คุณชายอังสุธรรู้ว่าเธอแกล้ง ถึงกระนั้นก็ยังรู้สึกอ่อนใจ ใครว่าร้าย รักแบบเสมอต้นเสมอปลายต่างหาก ชายหนุ่มเถียงเสียงดังในใจ ก่อนจะหันไปโต้กลับหญิงสาว ก็ฉันเป็นคนเกเรนี่ ใครจะดีเท่าระพีมัน พี่ระพีเกี่ยวอะไรด้วยคะ ไม่รู้ คุณชายอังสุธรไม่พูดเปล่า แต่ยังหันมาขยี้ผมพระจันทร์เสียจนยุ่งเหยิง ทว่าแทนที่จะโกรธ พระจันทร์กลับหัวเราะร่วนอย่างชอบใจ นานเท่าไรแล้วนะ ที่เขาไม่ได้แกล้งเธออย่างนี้ สมัยก่อนคุณชายจอมเกเร ชอบมากระตุกหางเปียจนหน้าหงาย ขนาดเป็นนายทหารแล้ว ก็ยังไม่ละนิสัย ชอบมายุ่งย่ามกับผมของเธอ ดีหน่อยที่ไม่แกล้งพร่ำเพรื่อเหมือนเมื่อก่อน จะทำเฉพาะเวลาที่ต้องการปลอบใจ หรือหมั่นไส้สุดจะกลั้นเท่านั้น พระจันทร์เลยรู้สึกสบายใจกับความสนิทสนมที่ชายหนุ่มมอบให้ หากตัดเรื่องฐานันดรทิ้งไปได้ คงพูดได้เต็มปากกว่านี้ ว่าเขาคือเพื่อนรักของเธอ คุณชายอังสุธรยิ้มรับท่าทีอารมณ์ดีของหญิงสาว เลยถือโอกาสชวนขับรถกินลมเล่นกันก่อนกลับบ้าน สายลมเย็นช่วงเดือนตุลาคม จัดว่าสดชื่นสำหรับพระจันทร์ เธอเลยเกาะขอบกระจกรถ แล้วรับลมอย่างสบายใจ สลับกับการพูดคุยกับคุณชายอังสุธร นอกจากจะขับรถกินลมแล้ว คุณชายอังสุธรยังพาพระจันทร์มาชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย พระอาทิตย์สีส้มดวงโต ย้อมผืนน้ำและผืนฟ้าให้เป็นโทนสีเดียวกัน ดูงดงามตรึงใจจนยากจะถอนสายตา คุณชายอังสุธรปล่อยให้หญิงสาวดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ ในขณะที่ตัวเองควานมือล้วงเข้าไปในกระเป๋า แล้วกุมของที่เตรียมมาเอาไว้แน่น ชายหนุ่มตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่า วันนี้จะต้องบอกความรู้สึกที่มีให้เธอรู้ให้ได้ เมื่อก่อนคุณชายเคยคิดว่าไม่ควรรีบร้อน รอให้พระจันทร์เรียนจบก่อน ค่อยสารภาพออกไปจะดีที่สุด ทว่าพอได้เห็นสายตาของหญิงสาว เวลามองท่านชายทินกฤต ในอกก็รู้สึกร้อนรุ่มจนทนไม่ไหว จากเดิมที่กลัวใจท่านอาอยู่แล้ว ตอนนี้กลับมาต้องพะวงห่วงยายตัวเล็กอีกคน ชายหนุ่มรู้อยู่เต็มอกว่าหากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป โดยไม่ทำอะไร หญิงสาวอาจหลุดลอย ก็เลยพนันกับตัวเองเอาไว้ว่า ถ้าผลการสอบออกมาดี เขาจะเปิดเผยความรู้สึกให้เธอรับรู้ คุณชายรอจนพระจันทร์ละสายตาจากภาพตรงหน้าแล้ว จึงค่อยเกริ่นนำเพื่อเข้าเรื่องที่อยากบอก รู้ไหมว่าน้องสาวไอ้อักกำลังจะมั่น น้องสาวคนไหนคะ คุณนุ้ยหรือคุณน้อย ยายนุ้ย คุณนุ้ยน่ะหรือคะ คุณชายมั่นใจนะว่าไม่ได้ฟังมาผิด ไม่ผิดหรอก ฉันได้ยินผู้ใหญ่คุยกัน ตอนไปกินข้าวที่บ้านนั้น ฤกษ์มั่นกำหนดแล้ว เห็นว่าต้นกุมภา ส่วนฤกษ์แต่งก็มิถุนา เร็วจัง พระจันทร์ตกใจ แต่ไม่คิดน้อยใจที่เพื่อนไม่แจ้งเรื่องสำคัญให้ทราบ เธอผิดเองต่างหากที่ละเลยเพื่อน ช่วงสอบก็เอาแต่หมกมุ่นกับการเรียน กลับมาอยู่ที่วังชื่นชีวี ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนทักทาย นับอายุก็ไม่เรียกว่าเร็วหรอก ยี่สิบสามแล้วนะ ก็จริงค่ะ หญิงสาวพึมพำ ที่จริงเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาเลย ผู้หญิงในยุคนี้แต่งงานกันตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ดกันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เธอวิตกคือความรู้สึกของวายุตามากกว่า ถ้าเธอเห็นใจในความดีของกฤษและเปลี่ยนใจกลับมารักเขาก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นเพราะอยากหนีจากความรักที่ผิดศีลธรรม พระจันทร์คิดว่ามันไม่ใช่ทางออกที่ดี เห็นเพื่อนแต่งงานแล้วอยากแต่งบ้างไหม ก็ต้องอยากอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องแต่งกับคนที่รักในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เธอหมายถึงว่าต้องเรียนจบก่อน ใช่ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจตรงกันนะ ว่านี่ไม่ใช่การขอแต่งงาน ขาดคำคุณชายอังสุธรก็หยิบกล่องแหวนออกมายื่นให้ จำได้ไหม พระจันทร์มองแหวนรุ่นของนักเรียนนายร้อยทหารบกอย่างงงงัน รูปลักษณ์มันไม่คุ้นตานัก แต่เมื่อทบทวนดูก็พบว่าเหมือนเคยเห็นแหวนวงนี้เมื่อหลายปีก่อน คุณชายเคยเอามาให้ดูก่อนไปเมืองนอกใช่ไหมคะ ใช่ ตอนนั้นเธอไม่ยอมสวม ฉันก็เลยไม่ได้ให้ สี่ปีก่อน พระจันทร์บอกชัดว่าจะสวมแหวนจากคนที่เธอรักเท่านั้น แม้จะเป็นคำพูดเรื่อยเปื่อย แต่คุณชายอังสุธรก็ยังจำฝังใจมาจนทุกวันนี้ หมายความว่าอย่างไรคะ คำพูดของคุณชายบอกชัดว่าตอนนั้นเขาตั้งใจให้แหวนเธอ แต่พระจันทร์ก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองอยู่ดี หมายความว่าฉันรักเธอ รักมาตั้งนานแล้ว หญิงสาวตะลึงกับคำสารภาพจนทำอะไรไม่ถูก พอคุณชายอังสุธรดึงมือมารับกล่องแหวน เธอก็ชักมือหนีด้วยท่าทีตื่นตระหนก ทำเอาคนเพิ่งสารภาพรัก ใจแป้ว สีหน้าผิดหวังของชายหนุ่ม ทำให้พระจันทร์หน้าชา เธอเผลอทำเรื่องที่ทำร้ายความรู้สึกเขาไปเสียแล้ว ต่อให้ตกใจแค่ไหน ก็ไม่สมควรจะทำท่ารังเกียจแบบนั้น พระจันทร์ขอโทษค่ะคุณชาย คือพระจันทร์ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ช่วยฟังฉันให้จบก่อนได้ไหม ชายชาติทหารอย่างคุณชาย ลองได้มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ต้องทำให้สำเร็จ ถึงจะประหม่ากลัวคำปฏิเสธแค่ไหน ก็ต้องเดินหน้าต่อ หญิงสาวเข้าใจนิสัย และเห็นถึงความจริงใจที่มี จึงยอมรับฟัง ทั้งที่คำตอบมันลอยเด่นอยู่ในใจ ว่าไม่เคยคิดเกินเลยไปกว่าเพื่อน ฉันอยากให้เธอเก็บแหวนวงนี้เอาไว้ จนกว่าจะถึงวันที่เธอพร้อมจะสวมมัน หรือจนกว่าจะถึงวันที่เธอมีแหวนวงอื่นให้สวม ชายหนุ่มยัดกล่องแหวนใส่มือ แล้วกุมมันเอาไว้อีกต่อหนึ่ง แววตาของคุณชายอังสุธรจริงจังยิ่งกว่าครั้งใด มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความหวัง เสียจนพระจันทร์ไม่อาจปฏิเสธ ในที่สุดก็จำต้องรับแหวนแทนใจ วงนี้มาอย่างเลี่ยงไม่ได้ สองหนุ่มสาวไม่ได้พูดอะไรกันเลยตลอดทางกลับบ้าน ต่างคนต่างเงียบ จนกระทั่งมาถึงวังชื่นชีวี คุณชายอังสุธรขับรถมาส่งพระจันทร์ จนถึงบ้านพี่ชายเลยทีเดียว คุณชายจะลงไปด้วยไหมคะ แวะเล่นกับหลานสักหน่อย พระจันทร์ชวน เธอพยายามทำตัวให้เป็นปกติ แม้จะยังรู้สึกอึดอัดอยู่ ไว้โอกาสหน้าเถอะ คุณชายเอ่ยเสียงขรึม ถ้าอย่างนั้นพระจันทร์ไปก่อนนะคะ พระจันทร์เอี้ยวตัวไปเปิดประตูรถ เราก็ต้องชะงัก เมื่อเขาดึงมือเธอเอาไว้ จำไว้นะพระจันทร์ ว่าฉันรอเธอได้เสมอ ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรอ หญิงสาวรับคำเสียงแผ่วโดยไม่สบตาด้วย ลงรถมาได้ก็เดินจ้ำโดยไม่เหลียวหลังกลับมามองเขาอีก ความรู้สึกในใจตอนนี้มันยากจะเอ่ยเหลือเกิน ทั้งมึนเบลอสับสนตกใจ ไหล่สองข้างมันเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลมากดเอาไว้ ยิ่งคิดว่าไม่รักก็ยิ่งรู้สึกผิด คำปฏิเสธของเธอจะต่างอะไรกับการทำลายหัวใจเขา พระจันทร์กลับเข้าบ้านไปด้วยอาการเหม่อลอย สติไม่อยู่กับตัว จนไม่ทันมองหลานสาวที่โผล่เข้ามาหา เธอรับตัวหลานเอาไว้ไม่ทัน หนูดาวเลยก้นจ้ำเบ้าอย่างจัง เสียงร้องของแกทำให้คนเป็นน้าตกใจ จนรีบร้อนย่อตัวลงไปดู ส่งผลให้กล่องแหวนหล่นลงจากกระเป๋า หนูดีเป็นคนแรกที่เห็นว่าคุณน้าทำของหล่น ความที่ยังไร้เดียงสา ก็เลยหยิบขึ้นมาเปิดดูด้วยความสนใจ พอเห็นเป็นเครื่องประดับ มีประกายแวววาวก็ร้องเสียงดังอย่างตื่นเต้น แหวนคุณน้าสวยจัง หนูดีเอาไปให้ทุกคนดูได้ไหมคะ พระจันทร์หันควับไปมองเมื่อได้ยินคำพูดของหลานสาว ไม่ได้นะ หญิงสาวตกใจเลยปฏิเสธเสียงดัง ส่งผลให้เด็กหญิงหน้าเจือน ขอโทษค่ะคุณน้า คุณน้าอย่าโกรธหนูดีนะคะ หนูดีรีบยกมือไหว้ เพราะรู้สึกได้ว่าทำให้คุณน้าไม่พอใจ น้าไม่ได้โกรธจ้ะ น้าแค่ตกใจ ไม่คิดว่ามันจะหล่น หญิงสาวเอ่ยปลอบหลานด้วยน้ำเสียงที่นุ่มขึ้น หนูดีจะหยิบออกมาดูก็ได้นะจ๊ะ แต่ห้ามให้ใครเห็น เพราะ พระจันทร์ชะงักไป ดวงตาของหลานสาวตัวน้อย มองเลยเธอไปที่อื่น พอเหลียวมองตาม จึงเห็นว่าเป็นคนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ ท่านชายทินกฤตทรงออกมาจากมุมอับของตู้โชว์ ท่านประทับอยู่ตรงนี้นานพอจะได้ยินเรื่องแหวน ไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านก็เสด็จมาหา แล้วย่อตัวลงข้างหนูดี ท่านมองแหวนในกล่องอยู่อึดใจ ก่อนจะเปรยออกมาด้วยสุรเสียงนิ่มๆว่า สวยดีนะ แหวนรุ่นนายร้อยทหารบกใช่ไหม จบบทที่เจ็ดสิบสาม